3-4 วันนี้นัดไปเที่ยวที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ มาดูกันนะคะว่านัดไปทำอะไรบ้าง ก็เริ่มจากการไปพักก่อนเลยค่ะ ที่พักของนัดก็จะเป็นแบบโหบ้านธรรมชาติมากเลยค่ะ ชื่อว่าเรือนธรรมชาตินะคะ ตื่นขึ้นมาอีกวันนัดก็ออกเดินทางไปน้ำตกทีลอซูนะคะ แต่อยากจะบอกว่าที่ไปเนี่ยไม่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนการไปค่ะ เรามาดูป้ายนี้ก่อนนะคะ ก็คือนะจะต้องไปล่องแพนะคะ ประมาณสัก 2 ชั่วโมงได้ค่ะ
สวยไหมคะที่นี่
เรากำลังจะล่องแพขึ้นไปที่น้ำตกทีลอซูกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนานมาก
ครึ่งค่ะ
จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าอาจจะ2 ชั่วโมงเพราะเราจะมีแวะกินอะไรกันกลางทาง
ใช่ค่ะ
อยู่แพแล้วแวะได้ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกัน
ต้องดูนะคะ โอเคค่ะ
ก็ระหว่างทางนั่งเรือมาสักพักนะคะ เจอธรรมชาติที่สวยงาม อยากบอกว่าฟินมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะที่ได้มาที่นี่ ก็อยากจะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทริปนี้ขอบคุณ Omin Cue ขอบคุณพี่โอ ขอบคุณพี่จิ๊บนะคะที่ชวนมาด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนมากๆค่ะ รู้สึกแบบเป็นกันเองมากๆ รู้สึกมีความสุขที่ได้มาเที่ยวที่นี่มากเลยค่ะ
เฮ้ย เห็นลุงไหมคะอยู่ตรงนี้นี่
ตอนนี้ก็เรือแวะเติมลมนะคะ <laughs> มีแวะเติมลมด้วย ก็มากินอาหารแถวนี้อร่อยมาก อยากจะบอกว่าน้ำผึ้งมะนาวอร่อยมาก ดูดิผึ้งตอมเต็มเลยอะแบบน้ำผึ้งแท้จริงๆค่ะ ไข่ลวกก็ฟินอะไรอย่างเงี้ย มันเผา มีหลายอย่างเลยค่ะ ต้องลองนะคะ
อันนี้ไม่ใช่แมลงวันนะคะ อันนี้ผึ้ง เพราะว่าตอนนี้นะกินน้ำผึ้งมะนาวอยู่
ยังไม่หยุดเราต้องกินกันต่อก็คือกินข้าวเหนียวไส้กล้วยนะคะข้าวเหนียวปิ้ง <laughs> หลังจากนั้นก็แวะมาเล่นน้องแมวแมวป่าใช่ไหมคะที่นี่จุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อยน้องก็ให้จุ๊บให้จุ๊บแค่นี้นะ
อ้อนอ้อนอ้อน
<laughs> น่ารักที่สุดพออิ่มท้องแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะตรงนี้น้ำแรงมากรู้สึกแบบสนุกอะแต่เป็นช่วงเวลาที่สนุกสั้นๆแค่นั้นนะ
มาก
<laughs> ไม่ได้แรงตลอดนะจุดนี้คือทุกคนต้องลุกออกจากเรือนะคะเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ที่ขวางลำธารเอาไว้นะคะต้องลุกขึ้นให้พี่เขาเนี่ย
ติด
เอาเรือข้ามไปนะคะถึงจะไปต่อได้ที่จริงพอเราขึ้นจากเรือเนี่ย นัดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเป็นการนั่งรถไปน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านัดไม่แน่ใจแต่พอถึงทีลอซูเนี่ยเราก็ยังไม่ถึงสักทีเราต้องเดินเท้าไปอีก 1.5 กิโลเมตรนะคะ แต่ก็เป็นทางเดินที่ดีค่ะแต่ก็เหนื่อยนิดนึง
ทางไปก็ดูลงนะ
ตอนนี้ก็เข้าสู่1กิโลนะคะหลังจากที่เราเดินผ่านมาแล้ว500เมตรค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกครึ่งทาง อีก 500 เมตรกับน้ำตกทีลอซูที่รอคอยนะคะ เราก็เดินวนไป
ทุกคนนะคะ มีอะไรจะให้ดู
ดูหน้าฉันสิ
ไม่ใช่ให้ดูอย่างนี้ น้ำตกทีลอซูมาถึงแล้ว สูงมาก
เดินทางมาเป็นวันเพื่อมาเจอสิ่งนี้ค่ะ
สักทีนะคะ
วันต่อมาเราก็เดินทางไปร่วมทอดผ้าป่านะคะ แต่การเดินทางที่นี่ทรหดมากนะคะ กว่าจะถึงวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะเขาจะมีเรือลุยน้ำ เฮ้ย
ส่องให้ดูดิว่าน้ำเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้
ขับรถไป วัน หนูก็ไปตาม Google ใช่ไหมคะ ปรากฏว่า Google พาหนูอ่ะ ไปถนนทับเที่ค่ะเสร็จ แล้วแบบเฮ้ยใกล้ถึงแล้วนะ ปรากฏว่าอ๋อ
และแล้วก็ถึงวัดแล้วนะคะ คนที่นี่ก็จะแต่งตัวเป็นแบบพื้นเมืองนะคะ เพราะว่าเป็นชาวกะเหรี่ยงค่ะ ก็หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาเดินทางจากที่พักประมาณชั่วโมงกว่าๆ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางนี้นะเมารถนิดนึง <laughs> ก็ดูวิวนะคะ สวยมากค่ะที่นี่ขอเซลฟี่ซะหน่อย
ส่วนทำบุญนัดไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายรูปนิ่งเอาค่ะ ก็ติดตามได้ในเฟซนะคะ
ถึงบ้านแล้วเล่นน้ำตกกัน
อันนี้ก็จะเป็นการพักผ่อนฟรีสไตล์นะคะ
ตกเย็นนัดให้ไกด์พาเที่ยวค่ะ ชื่อน้องนุนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ลับๆนะคะ ในการขึ้นไปดูวิวสวยๆ ขอไม่บอกนะคะว่าตรงไหน เพราะว่าต้องเป็นคนพื้นที่ถึงจะพาไปได้ แล้วทางอ่ะไม่ได้ขึ้นง่ายๆเลย ตอนแรกคิดว่าแบบ เดินแป๊บเดียวมีบันไดอะไรเงี้ย โอ้โห ต้องปีนขึ้นไปแล้วมันแบบเหนื่อยมาก
ร้อน อุ้ยสวยมันคุ้ม มันคุ้ม เหนื่อยมากค่ะ จริงๆสวยนะ
เพื่อคนดูนะคะ
เอาละค่ะเหนื่อยกันทุกคนค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้คือเหนื่อยมากและก็ยังนะคะ ยังไม่ถึงขึ้นไปอีกนิดนึง <laughs> อันนี้คนนำเที่ยวนะคะ แล้วไม่บอกด้วยนะว่าทางขึ้นมันเหนื่อยมาก
นี่ครับนี่คือในพานของเรานะฮะ ยอดน้องบอกไปตรงนู้นหน่อย มึงอย่าสะดุดเลยสิ
เหมือนเหนื่อยเกินไปเชื่อไหมไม่เคยเหนื่อยอะไรขนาดนี้มาก่อนตกแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรถ่ายได้ตรงนั้นตกก็ยังสวย เป็นไงบ้าง
ไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่มันสวยมากจริงๆ ต้องมาเห็นกับตาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่นัดจอดรถอยู่ข้างล่างข้างถนนนะคะ จอดรถเอาไว้ เนี่ยค่ะ คือความสูง อันนี้ก็หลังจากเต้นจากถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะคะ รอติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับที่พักแล้วค่ะ แล้วก็ไปนอนตื่นเช้ามา กลับกรุงเทพค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน